โต๊ะใหม่มาส่งแล้วนะคะทุกคนนี่อีกหนึ่งตัวนะคะ สวยไหม สวยเนาะที่นั่งชิลแล้วก็จะด้านบนนะคะ ที่หนึ่งที่เราจัดเมื่อวันก่อน ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว นั่งชิวๆตรงนี้รอดอกไม้ออกนะคะ แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ แต่วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะโต๊ะเพิ่ม โต๊ะด้านหน้า
ไม่ต้องอย่างนี้
<laughs> ล้วง
ไม่ไม่ว่าอะไรเมื่อกี้
อยู่หนูนะพอ
เย็นตาโฟนิดเดียว
โอเคจ้า คลิปนี้น่าจะแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไม่มันส่งเนี่ย
ก็ เล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะ
อุ้ย
อุ๊ย
รู้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่นึกว่ามีถุงข้างในไง
เป็นโฟม
จริงมันน่าจะมีทุ่งไหน
มันต้องมีถุงข้างในดิแบบ
เออ
เปื้อนแล้วก็ ทีนี้เด็กๆตายเลย
จริงจริงจริง
มันต้องมีถุงไว้ข้างในอันนึง
ทุ่งข้างในทุ่งอะไรนั้นใจ
อืม
ทุ่งผา
โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ